ดีค่ะ ที่นี่ช่อง YouTube วันไนท์นะคะ วันนี้แปมก็มาขาย ขนมนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็มีสโมกี้ไบต์ด้วยนะคะ ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลวัดพระโตนะคะ ก็เป็นที่ที่ประจำที่เราขายอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมนะคะ ไม่ได้ขาย แต่วันนี้มีงานนะคะอยู่ที่วัดค่ะ ก็จะมีแม่ค้ามาขายดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีคนนะคะมาส่งน้ำพระแล้วก็ไหว้พระนะคะแปมก็มาขายขนมอยู่ที่นี่นะคะ เป็นวันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันนี้ก็มาค่ำหน่อยนะคะ พรุ่งนี้ก็มาขายอีกนะคะ พรุ่งนี้ก็มาขายอีก 13 14 เมษายนนะคะ ก็มาขายนะคะ ก็มีนี่นะคะ มีสโมกี้ไบนะคะ วันนี้ทำสโมกี้ไบมานะคะ แล้วก็มีรับสแกนจ่ายเงินสดก็รับนะคะ แล้วก็มีขนมด้วยค่ะ มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ ขนมที่ห้อยอยู่นั่นใช่หมดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ถังน้ำดื่มนะคะ กระติกใส่น้ำแข็งนะคะ ก็มีน้ำเปล่านะคะ วันนี้ก็ขายดีอยู่นะคะ ขนาดมาค่ำนะคะ โอเคอยู่นะคะ